ส่วนเมื่อคืนนี้นะคะ เว็บไซต์ thaitv3.com ก็ร้อนระอุเลยทีเดียวค่ะ เมื่อ 3 หนุ่มนะคะ
ครับ
<laughs> สามพระเอกละครเรื่องสามหนุ่มเนื้อทองหมากปริญบอยปกรณ์เคนภูภูมิ แล้วก็สองนางเอกก็คือน้องมารีแล้วก็น้องเต้ยจรินทร์พรนะคะ มาร่วมกิจกรรมค่ะ พูดคุยกับแฟนๆ ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังละครแบบสดๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ร่วมเล่นเกมนิยามความรักด้วยในแบบฉบับของตัวละครนะคะ ชิงของที่ระลึกสุดพิเศษ แล้วก็บัตรคอนเสิร์ต 4+1 Channel 3 Superstar นะคะ ซึ่งงานนี้สงสารสองนางเอกนะคะคุณจ้อเพราะว่าถูกสามหนุ่มรุมแกล้งเป็นพิเศษ
ทำไมอะครับ
แล้วก็
ฮะ
<laughs> ทุกคนก็ฝากให้ติดตามละครตอนจบในวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ
อืม
สนุกมากครับ feedback ก็ถือว่าดีมากๆ ก็มีคนมาพูดถึงเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าละครตอนนี้กระแสกำลังแรงเลย จบวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับ ก็ใครที่อยากรู้บทสรุปของแต่ละตัวว่าจะจบยังไงอะไรยังไงเนี่ยต้องรอดูเลย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ห้ามพลาดนะคะ เพราะว่ามันยังมีอะไรให้ลุ้นกันอีกเยอะค่ะ ก็อยากให้ติดตามนะคะ
ครับ ติดตามอะไรครับผม
ละครค่ะ
เรื่องอะไรฮะ
เอ่ม สามหนุ่มเนื้อทองค่ะ
ถูกต้องเย้